จักไก่ไผครับพี่น้อง จักไก่ไผเขาบินเข้ามาในเรือนพี่น้อง ขันแต่เช้าพู้นครับพี่น้อง นี่นี่ ไก่แจ้บ่พี่น้องนี่ไปแล้ว ปลุกผมตั้งแต่ตีห้ากว่าๆ เนี่ยจักมาแต่ไสพี่น้อง เปิดประตูออกไปแล้ว โอ้ ไก่ขาวเข้าเรือนพี่น้อง ผมก็ว่าอยู่เป็นหยังคือไก่ไสมามาขันอยู่ข้างเรือน ดังดีขนาดเลย อืม ไปแล้วไปแล้ว โอ้ จะมา พู้นเสียงดีอีกพี่น้อง เอกเอกเอกแต่เช้าพู้นผมว่าอยู่ไผมาปลุก โอ้ มันไก่พะล้อบ่น้อนี่เนาะ อืม พู้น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  โอ้ย ขันดีขนาด บรรยากาศพี่น้อง อืม เบ้ย ขันคักขนาดเลย อืม เอาไปไปไป อืม ขันใส่ข้อยน้อ อืม ขันดีแต่เจ้าน้อ อืม เอา ขันอีกเบิ่งล่ะ ขันโชว์อีกเบิ่ง อืม ไปแล้วพี่น้อง ขันโชว์จักบาดแหน่ อืม ขันดีคัก เอ้ย เอาพี่น้องแค่นี้ล่ะ อืม จักไก่ผู้ใดดอก อืม ไว้เข้ามา อ่าเอาโอเค บ๊ายบายครับพี่น้อง